สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ Edit Official นะครับ วันนี้เราจะมาทำการ generate ภาพ เอ ไอ ใน Photoshop นะครับ ว่ามันวิเศษยังไงนะครับ ผมสำหรับใครที่ต้องการทำตามนะครับ ดูในคลิปนี้ได้เลย อ่ะ อันดับแรกเรามาดูกันนะครับ อ่ะ อันดับแรกเราจะเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาเราโหลดภาพที่เราต้องการเข้ามาใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็ไปที่นะครับกดตัว M นะครับเป็น rectangle นะครับผม หลังจากนั้นให้เราครอบนะครับ ครอบส่วนที่มันเป็นส่วนที่เราต้องการเติมเข้าไปนะครับผมแล้วก็พิมพ์คำสั่งเข้าไปใน generate fill นะเนี่ยผมจะใส่คำว่า source เข้าไปนะครับ แล้วก็กด enter หลังจากนั้นเนี่ยมันจะ generate แป๊บหนึ่งนะครับ มัน generate แป๊บหนึ่งรอมาสักครู่นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นดาบนะ sword ที่แปลว่าดาบขึ้นมาให้อย่างนี้ นี่ขึ้นเป็นดาบอย่างนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาเป็นดาบอะไรนะเนี่ยไม่ใช่แค่ดาบนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำในส่วนของคำสั่งอื่นอย่างได้อีกด้วยนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากได้อะไรอ่ะต่อไปผมอยากได้เป็นเขาเรียกว่าเกราะแล้วกันอ่ามีดาบก็ต้องมีเกราะทองนะครับ ผมจะใช้ตัว rectangle tool ตัวนี้นะครับ ครอบตรงในส่วนตัวนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า armor นะกด enter เข้าไปนะครับผม รอมันสักครู่เดียวนะครับผมแล้วมันก็จะ generate เกราะขึ้นมาให้นะครับว่าเราอยากได้เกราะแบบไหนอ่าเนี่ยเป็นเกราะทองคำนี่นะครับเกราะทองคำนะครับ ก็อยู่ในฝั่งขวาของเพื่อนๆฮะก็จะขึ้นว่าอยากได้เกราะแบบไหนนะครับ แล้วก็อันตัวข้างบนนะครับ ก็ผมจะใส่เป็น mask ที่แปลว่าหน้ากากแล้วกันนะครับ ใส่เข้าไปเลยแป๊บแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว นี่หน้ากากตัวมัน generate มันก็อาจจะแปลกๆบ้างนะครับ บางตัวที่มันอาจจะ generate ไม่สมบูรณ์เราก็เลือกตัวที่มันสมบูรณ์นะแค่นี้ก็จะได้เป็นเกราะเป็นหน้ากากเป็นดาบออกมาแล้วนะครับสำหรับเราไม่ต้องเสียเวลาไปตัดต่อให้ยุ่งยากนะครับ ผมก็แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ติดตามช่อง Edit Official ไว้เลยนะครับ ทั้งหลายช่องทางแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านแดงนะครับผมหรือว่าจะเป็น TikTok นะครับผมไว้เจอกันครับท่านผู้ชม